คุกกี้สับปะรดหอมหวานอร่อย สูตรนี้ทำง่ายได้รสชาติละมุนละไมไส้สับปะรดหวานอมเปรี้ยว กินชิ้นเดียวไม่เคยพอ เริ่มจากเตรียมชามผสมใส่เนยจืดลงไป แล้วก็ตีให้นุ่มฟูนะคะร่อนน้ำตาลไอซิ่งลงไป แล้วก็ตีต่อจนเนียนเข้ากัน ใส่ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ตีผสมให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นใช้ไม้พายปาดขอบชามผสมนะคะ แล้วผสมให้เข้ากัน จากนั้นร่อนแป้งเค้กผงฟูและเกลือลงไป ตีผสมจนแป้งเนียนปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้แล้ว พักแป้งไว้ในตู้เย็นสักพักเพื่อให้ขึ้นรูปง่ายขึ้นค่ะ ระหว่างนี้ไปปั้นไส้สับปะรดกันจ้า แบ่งไส้สับปะรด ยี่สิบห้า กรัม แล้วปั้นเป็นก้อนกลม นำแป้งที่แช่ตู้เย็นแล้วแบ่งแป้งออกแล้วชั่งให้ได้ ยี่สิบห้า กรัม แล้วปั้นเป็นก้อนกลม แผ่แป้งออกแล้วเอาไส้สับปะรดใส่ แล้วห่อให้มิดปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ให้เนียนเลยนะคะ แล้ววางบนถาดอบรองด้วยกระดาษไข ใช้พิมพ์กดรูปสับปะรดนะคะ กดให้แน่นค่ะ แล้วดึงออกจะได้คุกกี้รูปสับปะรดแบบนี้เลยจ้า แล้วนำขนมเข้าอบที่ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที พอเราอบครบเวลาได้คุกกี้สับปะรดดูสิคะ แป้งบางหอมเนยไส้แน่นๆ สับปะรดกวนฉ่ำๆหวานอมเปรี้ยวพอดีคำกัดเข้าไปแล้วละลายในปาก ใครได้ลองเป็นต้องขอเบิ้ล อย่ารอช้าลองทำตามสูตรนี้แล้วจะติดใจ